สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Refresh Life นะคะ เป็นรายการที่จะรื้อฟื้นจิตวิญญาณให้ติดสนิทกับพระเจ้า ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ ห้า กล่าวไว้ว่า คนชั่วร้ายไม่เข้าใจความยุติธรรม แต่บรรดาผู้ที่แสวงหาพระเจ้าเข้าใจถี่ถ้วน โลกนี้ไม่ยุติธรรมนะคะ เราได้ยินคำนี้บ่อยๆนะคะ โลกนี้ไม่ยุติธรรม และโลกนี้ไม่รู้จักความยุติธรรมที่แท้จริงนะคะ เวลานี้จะขอยืมบทความของนายแพทย์ท่านหนึ่งนะคะ คือนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒน์นานาชาตินะคะ ท่านได้กล่าวถึงกรณีชายหนุ่มอเมริกันคนหนึ่งก่อเหตุกระหน่ำยิงนักเรียนชั้นประถม แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ ตายรวมกันในราว ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด รายนะคะ เกิดในที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็เหตุการณ์เดียวกันเนี่ยนะคะ ก็หลายๆท่านก็รู้สึกหวั่นไหว หวั่นกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนหรือเกิดการเลียนแบบเกิดขึ้น นะคะ คุณหมอยังกล่าวด้วยนะคะว่าในโลกนี้มีคนอยู่สองกลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งคือคนที่ รู้สึกเหมือนคนทั่วๆไป มียินดีแล้วก็มีเฉยๆนะคะ แต่อีกกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มที่น่าเป็นห่วงนะคะ เป็นกลุ่มที่รู้สึกว่าชีวิตสิ้นหวัง จะอยู่หรือตายก็ใกล้กัน คนกลุ่มนี้น่าเป็นห่วง เพราะว่ามีอาการของโรคซึมเศร้าแฝงซ่อนเร้นอยู่นั่นเอง โรคนี้นะคะอาจจะกระตุ้นให้เขาทำร้ายตัวเขาเอง หรือดึงคนอื่นเข้าไปเป็นอันตรายด้วยก็ได้ นะคะ เป็นกลุ่มที่น่าเป็นห่วง นายแพทย์ท่านนี้เรียกอาการของคนกลุ่มนี้ว่าปมแค้นสังคม อืม ปมแค้นสังคมนะคะ แพทย์ชี้ว่าเหตุสังหารหมู่เกิดจากปมแค้นสังคม หรือเลือกฆ่าคนเป็นการกลบเกลื่อนบาดแผลที่อยู่ในใจ ประเทศไทยของเราเองนะคะ ก็ได้ยินข่าวอยู่บ่อยๆ เรื่องความเครียด แล้วก็เหตุการณ์คล้ายๆกันนี้ไม่ใช่จะไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยมีความเครียด สภาพแวดล้อมนะคะ สภาพเศรษฐกิจ อาการป่วยทางจิตหรืออาการซึมเศร้า หดหู่ใจ แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าประเทศเราบ้านเมืองของเรา เราจะเห็นคนก้าวร้าวมากยิ่งขึ้น การเคารพในปัจเจกชนหรือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราจะเห็นว่ามันลดน้อยลง แต่ความก้าวร้าวจะมากยิ่งขึ้น เรา นายแพทย์หรือว่าแพทย์ทั้งหลายจะเรียกโรคนี้ว่าแค้นสังคมแล้วก็โกรธสังคมสังคมนี้เองนะคะแล้วก็อยากจะแก้แค้นให้สาสมใจทำร้ายใครก็ได้หรือไม่ก็ทำร้ายตนเองทำร้ายแม้ทั้งคนที่ไม่รู้จักชื่อไม่เคยรู้จักกันก็ทำได้เกิดจากความแค้นที่อยู่ข้างในความโกรธเกลียดชิงชังที่ถูกสะสมไว้ที่อยู่ข้างใน บางคนก็ทำร้ายตนเองนะคะทำร้ายตนเองด้วยการอดอาหารไม่ทานยาไม่ดูแลตัวเองหรือบางคนหนักยิ่งกว่านั้นไม่ไปทำงานไม่เข้าสังคมไม่เอาใครเลยนะคะ แล้วก็ความก้าวร้าวและก็ ที่เห็นชัดคือชอบความรุนแรงนะคะ เหล่านี้เป็นสภาวะที่ เราเห็นอยู่ใกล้ตัวเราจริงๆไม่ไกล ถ้ามีโอกาสได้ดูข่าวในทีวีเราแทบจะดูไม่หวาดไม่ไหวในทุกๆวันเราจะเห็นคนทำร้ายกันใช้ความรุนแรงนั่นไม่ได้เพิ่งเกิดนะคะแต่เกิดจากอารมณ์ของแต่ละคนถูกสะสมปมความแค้นมานานหลายปีปีแล้วปีเล่าจนวันนี้ที่เราเห็นข่าวเนี่ยมันเกิดระเบิดขึ้นมาในตัวของคนคนนั้น น่าเห็นใจนะคะ <coughs> ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสิบเก้ากล่าวไว้ว่าเราทั้งหลายรู้ว่าเราเกิดจากพระเจ้าและชาวโลกทั้งสิ้นอยู่ใต้อานุภาพของมารร้าย หรือในพระธรรมโรมบทที่สามข้อยี่สิบสามบอกว่าเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้านะคะ มนุษย์เกิดมาในความมืดบอดนะมนุษย์เกิดมาในความมืดทึบ มนุษย์เกิดมาเนี่ยนะคะ ภายใต้เชื้อสายของอดัมกับเอวา ความมืดความบอดฝ่ายวิญญาณความมืดทึบฝ่ายวิญญาณเนี่ยนะคะ สืบเชื้อสายกันมาตั้งแต่บรรพกาลแต่มนุษย์พยายามจะแก้ไขความมืดบอดความมืดทึบความเลวร้ายเหล่านี้ด้วยการอาศัยศาสนาเข้ามากลบเกลื่อนปกปิดด้วยศาสนาเพราะคิดว่าศาสนาจะช่วยให้ คนที่นับถือศาสนานั้นดูดีขึ้นดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะคะแต่จริงๆศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีจริงค่ะไม่เถียงแต่ศาสนาสอนแต่ศาสนาไม่ได้ช่วย ในที่ต้นตอของความบาปผิดต้นตอของความก้าวร้าวศาสนาเพียงปกปิดไว้แต่ไม่สามารถขุดรากถอนโคนต้นตอความ ก้าวร้าวหรือความผิดบาปหรือความรุนแรงหรือปมแค้นของสังคมได้นะคะ โรคเกลียดสังคมนะคะเป็นโรคที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้อำนาจแห่งความมืดนะคะโรคเกลียดสังคมมันหมกตัวมันฝังตัวอยู่ภายใต้อำนาจแห่งความมืด ซึ่งคุณหมอท่านนี้เรียก โรคนี้ว่ามันซ่อนอยู่ในถ้ำเถื่อนหรือซ่อนอยู่ในถ้ำนะคะเป็นที่ปกปิดด้วยความสวยสดงดงามภายนอกเหมือนที่พระเยซูก็ทรงเรียกนะคะพระเยซูไม่ได้เรียกว่าถ้ำเถื่อนแต่พระเยซูทรงเรียกว่าอุโมงค์ฝังศพ หมายความว่าอุโมงค์เนี่ยภายนอกเนี่ยถูกตกแต่งด้วยดอกไม้ประดับประดาทาสีขาวทาสีให้สวยงามแต่ภายในอุโมงค์ก็คือก็คือโครงกระดูกก็คือซากศพดีๆนี่เองนี่คือภาพของมนุษย์ที่ถูกปกปิดด้วย ศาสนาหรือความดีที่มาจากภายนอกนะคะ แต่จิตสำนึกผิดชอบชั่วดีมนุษย์เนี่ยรู้ว่าความไม่ดีความบาปความก้าวร้าวหรือความรุนแรงไม่สมควรหรือความเลวร้ายต่างๆไม่สมควรแสดงออกมาเขาก็เลยใช้อะไรคะใช้การปกปิดให้มิดชิดซ่อนไว้นะไม่ใช่นำออกไปแต่ซ่อนไว้พูดง่ายๆเหมือนกับกวาดขยะไว้ใต้พรมนั่นเอง โดยหารู้ไม่ว่านี่เป็นอันตรายอย่างยิ่งยวดจนถึงวันหนึ่งเมื่อใครคนหนึ่งใครบางคนทนไม่ได้หรือที่ว่าปมแค้นสังคมเนี่ยทนไม่ได้ก็เกิดระเบิดขึ้นมา แล้วก็เราไม่รู้จริงๆว่าแรงระเบิดนั้นมันจะไปกระทบใครบ้างควบคุมการระเบิดไม่ได้จริงๆนะคะ วันนี้อยากจะ มีแนวทางช่วยเรานะคะที่จะออกจาก เราจะไม่เป็นคนสะสมความโกรธเกลียดสังคมหรือปมแค้นสังคมนะคะวิธีที่เราจะไม่เป็นโรคเกลียดสังคมนะคะวิธีที่หนึ่งคือ การให้อภัยคนที่ทำไม่ดีต่อเรานะคะ คุณหมอให้ข้อสังเกตว่าคนที่เกลียดสังคมเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีปมในวัยเด็กนะคะถูกล้อเลียนถูกเยาะเย้ยถูกถากถางนะคะจากครอบครัวจากเพื่อนๆในโรงเรียนจากเพื่อนร่วม หมู่บ้านหรือเพื่อนร่วมสถาบัน บางคนอาจจะถูกทอดทิ้งถูกเลี้ยงดูแบบทอดทิ้งถูกเฆี่ยนตีนะคะถูกทำโทษบ่อยๆเออาก็ลงโทษเออาก็ตีนะคะแล้วก็เป็นความเก็บกดโดยเฉพาะเด็กเนี่ยเขาระบายไม่ได้ เขาบอกไม่ได้ว่าเขาเจ็บเขาบอกไม่ได้ว่าเหตุผลอะไรเขาทำอย่างนั้นเพราะว่าผู้ใหญ่ไม่อนุญาตให้เขาบอกตีอย่างเดียวลงโทษอย่างเดียวไม่ฟังเขาเรียกว่าไม่ฟังลงโทษอย่างเดียวสิ่งเหล่านี้เชื่อไหมคะว่ามันเป็นเหมือนเหมือนขยะ ความเจ็บปวดแผลหนึ่งยังไม่ทันรักษาเลย แผลใหม่เกิดขึ้นแล้ว แผลเก่ายังสดอยู่เลย แผลใหม่เกิดขึ้นอีกแล้ว ซ้ำซ้ำซ้ำเข้าไปในจิตใจของเด็ก ถูกทำร้ายซ้ำๆ ถูกหมิ่นประมาท ถูกเยาะเย้ย และที่สำคัญผู้ใหญ่มักจะคิดว่าเด็กไม่เป็นไร คือกล่าวโทษเด็ก ลงโทษเด็ก เป็นเพราะเธอ เป็นเพราะแก เป็นเพราะนั่น เป็นเพราะนี่ เลยทำให้เด็กรู้สึกว่าเติบโตมามีปมอยู่บนความขมขื่น แล้วก็หาทางออกจากชีวิตของตนเองไม่ได้นะคะ แม้ว่าวันเวลาที่ผ่านไปเนี่ย ไม่สามารถลืมได้ แต่ในพระคำของพระเจ้าบอกว่า วันเวลาที่มันเกิดขึ้น เกิดเรื่องเลวร้ายในชีวิตของคนเรานั้น มันผ่านไปแล้วนะคะ มันผ่านไปแล้ว แต่คนที่มีปมดึงมันไว้ ไม่ให้มันผ่านไป ดึงไว้ทุกครั้งที่เจ็บปวด แล้วมีชายคนหนึ่งชื่อโยเซฟ เขาไม่ได้ทำอย่างนี้ โยเซฟเขาก็ถูกกระทำไม่ดีจากครอบครัวเหมือนกัน แต่โยเซฟเขาเข้าหาพระเจ้า เขาได้รับรางวัลจากพระเจ้าคือการมีบุตรชาย และบุตรชายคนนี้เขาตั้งชื่อบุตรชายของเขาว่ามนัสเส มนัสเสแปลว่าการทำให้ลืมนะ ได้ลูกชายคนนี้ชื่นอกชื่นใจ ทำให้เขาลืมความเจ็บปวดในครอบครัวที่ผ่านๆมา เราสามารถออกจากความเจ็บปวด หรือเราควรจะย้ายออกจากความเจ็บปวด หรือเราจะให้ควรจะให้วันเวลาแห่งความเจ็บปวดนั้น มันสิ้นสุดกับเราเสียทีได้ไหมคะ เพื่อเราจะไม่เกิดปมแค้น เพื่อเราจะไม่เกิด ความโกรธเกลียดชิงชังต่อสังคมนะคะ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะ คือเราต้องออกจากความรู้สึกที่ไม่ดีแล้วก็การให้อภัยต่อคนที่ไม่ดีทำไม่ดีต่อเราด้วย วิธีที่สองนะคะ คือรับการเยียวยาจิตใจของเราจากพระเจ้านะ เราไม่ควรเก็บกดความรู้สึกเอาไว้นะคะ ที่มันอัดแน่นอยู่ในใจของเรา ที่ว่าเป็นเหมือนระเบิดเวลา เราไม่ควรเก็บกดไว้นะคะ บางรายนะคะ เขาทำไงรู้ไหมคะ เขาเยียวยาจิตใจของเขาด้วยการอะไรคะ ใช้คำพูด คำต่อว่าสังคม มีคำพูดที่ส่อเสียด คำพูดที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ใครก็แล้วแต่ที่ได้ฟังคำพูดของเขาจะรู้สึกเจ็บปวด แล้วเขาก็จะรู้สึกพอใจเมื่อเขาพูดให้คนเจ็บปวดได้นะคะ เพราะว่าจิตใจเขาเจ็บปวด บางรายยิ่งกว่านั้นเองค่ะ ทำร้ายสัตว์หรือทารุณสัตว์ บางคนก็ทำร้ายเด็ก ทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่า เขารู้สึกมีความสุขเมื่อเขาเห็นคนที่อ่อนแอเจ็บปวดนะคะ อันนี้เป็นการเหมือนกับเขาต้องการเยียวยาความเจ็บปวดในจิตใจของเขา แต่ในวิธีของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ให้ให้เราออกด้วยวิธีนั้น พระเจ้าเองจะเป็นผู้ที่เยียวยาจิตใจของเรานะคะในพระธรรมสดุดี สามสิบสี่ ข้อ สิบแปด บอกว่าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้จิตใจที่ฟกช้ำนะคะทรงอยู่ใกล้ผู้ที่จิตใจฟกช้ำ และอิสยาห์บอกว่าเพื่อจัดเพื่อจัดให้บรรดาผู้ไว้ทุกข์ในซิโยนเพื่อประทานมาลัยแทนแทนขี้เถ้าให้เขา น้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์ผ้าห่มแห่งการสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อถอยเพื่อคนจะเรียกเขาว่าต้นก่อหลวงแห่งความชอบธรรมซึ่งพระเจ้าทรงปลูกไว้เพื่อพระองค์จะสำแดงพระสิริของพระองค์ ในกฎแห่งการทดแทนของพระเจ้า พระเจ้าเยียวยาเราด้วยการนำสิ่งที่ไม่ดีออกจากจิตใจของเรา นำความทรงจำที่เจ็บปวดแล้วพระองค์ทรงใส่เมมโมรีใหม่ความทรงจำใหม่ๆวิถีชีวิตนะคะเกียรติและศักดิ์ศรีความมีคุณค่านะคะ ในใส่ไว้ในชีวิตของเราเพื่อทดแทนสิ่งที่ไร้ค่าที่เคยโจมตีจิตใจของเราไม่มีใครทำสิ่งนี้ได้สำหรับมนุษย์ ในสาขาวิชาชีพต่างๆอาจจะพยายามเจาะลึกทำงานในจิตใจของคนเจ็บปวดเยียวยาด้วยยาเยียวยาด้วยการหนุนใจเยียวยาด้วยเวทมนต์ต่างๆแต่เชื่อไหมคะว่าไม่มีใครรักษาต้นตอแห่งความเจ็บปวดได้อย่างแท้จริงนอกจากพระเจ้าแล้วก็พระคำของพระองค์นะคะให้เราเข้ามานะคะรับการเยียวยาจากพระเจ้านะคะ <coughs> แล้วเมื่อเรารับการเยียวยาจากพระองค์แล้วให้เรายึดมั่นในความรักของพระเจ้า คุณผู้ชมต้องยอมรับความจริงเรื่องหนึ่งนะ ความรักที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้อยู่ในมนุษย์ความรักในมนุษย์เนี่ยเป็นความรักที่มันมันเต็มไปด้วยเงื่อนไข รักแม้เอ่อรักเพราะว่า ทำไงถึงรักรักเพราะเธอเก่งเพราะเธอดีเพราะเธอสวยเพราะเธอหล่อรักเพราะเธอมีฐานะรักเพราะเธอมีความรู้หรือรักเพราะอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าวันหนึ่งที่คนคนนั้นไม่มีคุณสมบัติสมควรที่จะรักความรักที่เคยได้รับก็เจือจางไปจืดจางไปนะเป็นความรักที่เรียกว่าไม่จีรังยั่งยืนไม่เหมือนในความรักของพระเจ้าในความรักของพระเจ้าเนี่ยนะในภาษาหนึ่งเรียกว่าความรักแบบอากาเป้เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ในพระเจ้า ไม่ได้บอกว่า เพราะเราสมควรจะถูกรักพระเจ้าจึงรักไม่ใช่ ในพระเจ้าพระองค์รักเราถึงแม้ว่านะคะถึงแม้ว่า <laughs> เราไม่สวยเราไม่รวยเราไม่เก่งเราไม่มีอะไรโปรไฟล์ของเราเทียบคนอื่นเราไม่มีอะไรเลยนะคะแต่พระเจ้ารักเราอย่างที่เราเป็นเป็นความรักที่โลกทวินหาคือความรักไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้า ใน พระธรรมโครินธ์นะคะได้บรรยายถึงความรัก มีอยู่ในพระเจ้าเพียงผู้เดียวนะคะพระธรรมโครินธ์บทที่สิบสามบอกว่าความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งพยอง นะ <coughs> ไม่หยาบคายไม่เห็นแก่ตนฝ่ายเดียวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิดและและไม่ชื่นชมเมื่อมีการประพฤติผิดแต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่นและเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอและทนต่อทุกอย่าง ในข้อแปดบอกว่า ความรักไม่มีวันสูญสิ้นคำว่าความรักไม่มีวันสูญสิ้นไม่มีในมนุษย์นะคะไม่มีในโลกไม่มีในสถาบันใดๆไม่มีในองค์กรใดๆไม่มีในลัทธิใดๆความรักไม่มีวันสูญสิ้นมีอยู่ในพระเยซูคริสต์แต่เพียงผู้เดียวถ้าใครอยากสัมผัสความรักแบบไม่สูญสิ้นต้องเข้าหาพระเยซูเข้าใกล้พระเยซูเปิดหัวใจของเรารับเอาความรักแบบนี้จากพระเยซูเพียงผู้เดียวทางเดียวผู้เดียวนะคะคือพระเยซูคริสต์แล้วก็รับเอาชีวิตจากพระเจ้าจากพระเยซูคริสต์ สายโลหิตที่มาจากอาดัมกับเอวาเนี่ยเป็นสายโลหิตแห่งความบาปเป็นกรรมพันธุ์แห่งความบาปเป็นพันธุกรรมแห่งความบาปแล้วมันส่งต่อมายังมนุษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่านะคะ เอ่อกี่ยุคกี่วัยนะคะ เจนแล้วเจนเล่าเหล่านี้ถูกส่งต่อมายังมนุษย์นะคะทำให้มนุษย์ไม่สามารถต่อสู้กับความเลวร้ายได้เพราะว่าความเลวร้ายมันไม่ได้อยู่ข้างนอกเพียงอย่างเดียวแต่มันอยู่ภายในมนุษย์มาทางสายเลือดนะคะแต่พันธุกรรมบรรพบุรุษเป็นคนใจร้อนเลือดร้อนก็มีแนวโน้มที่เผ่าพันธุ์ของเขาลูกหลานเหลนหลนของเขาจะใจร้อนวู่วามนะคะถ้าเผ่าพันธุ์ของเขาเป็นคนที่มักโศกเศร้าร้องไห้นะคะลูกหลานเหลนหลนเขาก็จะมีพันธุกรรมไม่แตกต่างจากเขาแต่ข่าวดีนะคะพระเยซูคริสต์เป็น บรรพบุรุษคนใหม่ของเราไม่ใช่เอไม่ใช่เอวาหรืออาดัมต่อไปพระเยซูเป็นบรรพบุรุษของเราเป็นต้นตระกูลของเราเป็นผู้ที่เราจะสืบสายโลหิตจากพระองค์นะคะ พระเยซูเสด็จมาในโลกนี้เพื่อให้เราได้เกิดใหม่ในพระองค์และรับเอาชีวิตใหม่ในพระองค์เผ่าพันธุ์ใหม่ ดี เอ็น เอ ใหม่ๆเราได้รับจากพระเยซูนะคะนี่คือชีวิตใหม่ ฆาตกรรมคนแรกคู่แรกก็คือคาอิน ที่ฆ่าน้องนะคะคืออาเบลนะนี่คือเผ่าพันธุ์เดิมแต่เมื่อเราได้พบกับพระเยซูเนี่ยนะคะ การต่อสู้กับความบาปการตกเป็นทาสของความบาปความเจ้าอารมณ์ใจร้อนวู่วามการเป็นฆาตกรมันสิ้นสุดเมื่อเราได้รู้จักกับพระเยซู ในพระคำของพระเจ้าว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์นะคะพระองค์จึงได้ทรงประทานพระเยซูให้กับเรา พระเยซูเสด็จมาเพื่อให้เราได้ชีวิตและได้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ชีวิตนี้ไม่เพียงกายภาพแต่ฝ่ายวิญญาณด้วยนะคะไม่เพียงในโลกนี้แต่โลกหน้าด้วยเรากลายเป็นคนพันธุ์ใหม่ อาศัยอยู่ในโลกนี้เป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์ของอาดัมกับเอวาแต่เป็นเผ่าพันธุ์ของพระเยซูอาศัยอยู่ในโลกนี้นะเรามีชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่ดีเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์เป็นชีวิตที่มีอิสระมีฤทธานุภาพของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรานะคะ เมื่ออาดัมทำบาปทำให้ชีวิตที่บริสุทธิ์ของมนุษย์หายไปนะคะแต่เมื่อพระเยซู เสด็จมาในโลกพระองค์ทรงเอานำนำชีวิตที่บริสุทธิ์มาสู่มนุษย์ชีวิตที่ดีตอนที่พระเจ้าทรงสร้างอาดัมกับเอวาครั้งแรกเลยจำได้ไหมคะพระเจ้าบอกว่าโอ้โหดีมากเลยสร้างมนุษย์คู่แรกนะเขาบริสุทธิ์เขาสะอาดเขามี มนุษยธรรมมีศีลธรรมที่ดีแล้ว สนทนากับพระเจ้าหน้าต่อหน้าแต่เมื่อเขาทำบาปเขาถูกแยกไปจากพระเจ้าแต่เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาพระเยซูคริสต์นำมนุษย์ให้คืนดีกับพระเจ้าแล้วก็รับชีวิตที่ดีกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนครั้งแรกที่พระองค์ทรงสร้างนั้นนะคะ ในพระธรรมยอห์นพระเยซูบอกว่า พระเยซูเสด็จมาเนี่ยเพื่อเราทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ โรคเกลียดสังคมนะคะเป็นอาวุธอีกชนิดหนึ่งที่ซาตานใช้โจมตีสังคม โจมตีโลกของเราโจมตีบ้านเมืองหรือประเทศชาติของเรานะคะมันเป็นอาวุธที่เข่นฆ่ามนุษย์ด้วยกันโดยไม่ต้องหาสาเหตุนะคะ นึกจะทำหยิบอาวุธขึ้นมาก็ทำกันได้นะคะ แต่ หากเราอยู่ในพระเยซูคริสต์นะคะโรคเกลียดชังสังคมเนี่ยนะคะจะถูกกำจัดออกไป โรคเกลียดชังสังคมจะถูก ยกออกไปหรือรื้อถอนออกไปจากจิตใจของมนุษย์นะคะใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาหาพระเยซูนะ จะทำให้เราได้รับชีวิตใหม่การอยู่อาศัยร่วมกันจะเป็นด้วยความเห็นอกเห็นใจถ้อยทีถ้อยอาศัยผ่อนปลนต่อกันและกันผ่อนหนักผ่อนเบาต่อกันและกันนะคะมากขึ้นเมตตากันมากขึ้นเราเชื่อว่าเราจะได้ยินข่าวร้ายจากคนที่มีปมแค้นสังคมหรือคนที่มีความเกลียดชังต่อสังคมลดลงแต่เราจะเห็นข่าวดีมากยิ่งขึ้นเกิดขึ้นเมื่อเราได้รับชีวิตใหม่เมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าค่ะเราขอ นำชีวิตของพวกเราทุกคนนำชีวิตของธรรมิกชนของพระเจ้านำชีวิตของข้าพระองค์และคุณผู้ฟังทุกคนพระเจ้าเจ้าค่ะนำประเทศไทยของเราเข้ามาหาพระเจ้าขอพระเจ้าเยียวยาประเทศเราขอพระเจ้าพระเจ้าเยียวยาจิตใจของเรานำความเกลียดชังนำความแค้นที่ฝังใจมาตั้งแต่ในวัยเด็กออกจากหัวใจของเราให้เราลืมความทุกข์ในวัยเด็กให้เราลืมความผิดหวังความเสียใจการถูกข่มเหงการถูกรังแกหรือความทุกข์ภัยนานาประการที่เราเคยประสบมาขอพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้เราลืมสิ่งเหล่านั้นแล้วบรรจุความรักของพระองค์เทความรักของพระองค์เข้ามาสู่หัวใจของเราเยียวยาจิตใจของเราให้เรามีชีวิตใหม่ให้เราได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งกับพระเจ้าขออวยพรคุณผู้ชมทุกท่านพระเจ้าเจ้าค่ะที่กำลังมีความแค้นมีความจดจำและฝังใจในอดีตขอให้ทุกคนได้ลืมทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเปิดใจรับเอาความรักรับเอาชีวิตใหม่ที่มาจากพระองค์เราขอขอบพระคุณพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สำหรับชีวิตใหม่ที่ทรงประทานให้กับเราเราขอก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่กับพระองค์และทิ้งชีวิตเก่าๆไว้ในเบื้องหลังในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เช่นเคยนะคะรายการนี้เชื่อว่าเป็นที่หนุนใจขอพี่น้องกดช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็แชร์กันต่อๆด้วยสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านและความรักขอความรักอันมากมายของพระเจ้าล้นไหลอยู่ในจิตใจเสมอนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ